เมื่อวานผมได้มีโอกาสไปร่วมงานวันแม่ที่โรงเรียนของลูกนะครับ ซึ่งในงานก็จะมีการกล่าว speech ของเด็กนักเรียนในชั้นชั้นต่างๆ นอกเหนือจากนั้นก็มีตัวแทนคุณแม่นะครับที่มากล่าวสุนทรพจน์ให้กับนักเรียนฟัง ซึ่งตัวแทนคุณแม่เมื่อวานคือพี่เก๋นะครับ รองศาสตราจารย์ดรรัชนีกรธรรมโชติ ผมฟังพี่เก๋พูดแล้วก็ประทับใจจดเป็น keyword มาแล้วอยากจะมาแชร์ต่อในวันนี้ สิ่งที่พี่เก๋ได้แชร์กับนักเรียนในฐานะตัวแทนคุณแม่ keyword คือ be kind be you ซึ่งสองคำนี้ผมว่าเหมาะสมกับบริบทปัจจุบันเป็นอย่างมาก อย่างไรล่ะครับ คำแรก be kind be kind ใจดีกับใคร สองส่วน ส่วนแรกเราควรใจดีกับคนรอบตัวของเรา ยอมรับความแตกต่าง อย่าด่วนตัดสินความแตกต่างของเขากับเรา และเมื่อมีโอกาสได้พูดคุยหรือทำงานร่วมกับคนอื่น อยากให้ใจดีกับเขา ถ้าเป็นไปได้ เราใจดีกับเขา เราเข้าใจเขา เราให้อภัยเขา เราก็จะมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น และที่สำคัญนอกเหนือจาก be kind หรือว่าใจดีกับคนรอบตัวแล้ว อย่าลืมใจดีกับตัวเองด้วย หลาย ๆ ครั้งเรากดดันตัวเองมากเกินไป เพราะว่าเราเห็นตามโซเชียลมีเดียว่าคนอื่นที่ประสบความสำเร็จมากมายเต็มไปหมด เราเองสู้เขาไม่ได้ หรือเมื่อเราลองพยายามทำสิ่งใหม่ ๆ แล้วไม่ประสบความสำเร็จ อย่าเพิ่งกดดันตัวเอง ใจดีกับตัวเอง หลาย ๆ อย่างต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลานะครับ นี่คือส่วนแรก be kind ส่วนที่สอง be you การที่จะเป็นตัวของเราเองในโลกที่ดูเหมือนทุกคนเก่งไปหมดแถมมี เอ ไอ ที่อาจจะเก่งกว่าเรามากๆเนี่ย เราควรจะต้องค้นหารู้จักตัวเองให้มากขึ้น สองส่วนที่ผมคิดว่าสามารถที่จะช่วยให้เรารู้จักและเป็นตัวเองได้มากขึ้น อย่างแรกคือ curiosity ความสนใจใคร่รู้ ลองเยอะๆ ลองถามเยอะๆ ลองทำเยอะๆ นะครับ ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร ปรับหาสิ่งที่เราชอบเป็นความถนัดของเราเป็นตัวตนของเรา นอกจากที่เราจะค้นหาตัวเอง ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือความกล้าหาญหรือ courage เราอาจจะรู้ว่าเราชอบไม่ชอบอะไร เรากล้าหรือเปล่าที่จะเป็นตัวของเราเอง และนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญสำหรับเด็กรุ่นใหม่ Gen Z Gen Alpha ทุกคน ผมก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้ลูกของตัวเองมีความสุข เป็นตัวของตัวเอง เติบโตเป็นคนดีของสังคม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ